ฮอดเรือนแล้วบ่
เปิดเสียงวีละ
ยัง
อาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอ้า อยู่ไส
เบิ่งอยู่หะ
กันฮอดเฮือนแต่โดด
ฮอดเรือนแต่โดนแล้วว่าซั้น
อืมอื่นเนาะอาสิ่งดีเด้นี่สมุกเด้นี่
เอ้า แม่น สายซิ่ง <laughs> ซิ่งรถเมื่อคืนนี้ยังบ่พอยังซิ่งตัวจริงอยู่เลย
เนาะ ป๊าดเถอะเนาะ
อืม
ฮอดแต่โดนเพิ่นว่า
ป้าแสดงว่าเพิ่นขับรถไวเติบนี่เนาะ
แม่นอื
โอ้
มโดย
ตัวอย่าไปไสเด้อแล้วบอกนะ
นี่
<laughs> นี่เพิ่นก็เป็นห่วงอยู่นะเป็นห่วงน้องเนาะ
อยู่
อืม
โอ้ย
เรือนนี่แหละ บ่ได้ไปไสดอก
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพบพ้อกันมื้อนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ได้อยู่ที่อ่าบ้านบ่าวพัดหรือว่าแม่น้องมวยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเอาก่อนอื่นก็มาโอ้ลมทักทายสบายดีทั้งน้องมวยเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลังจากที่เราบ่ได้พบได้พ้อกันแต่โดนๆเนาะโดยโอ้มาทางนี้กับบ่าวทาคือเก่าคือเดิม
โดยสบายด
สบายดีเด้ อบ่าวทาโดยโอ้ไม้กันสั่นจะบ่นะบ่าวทา
ีโดย แม่
<laughs> ข้อยคิดว่าสู้ชีวิตแฮงอีหลี <laughs> เอาสบายดีทั้งน้องมวยนำเด้ออีหล่าเด้อ
โดย สบายดี
โดย
โดย
หาพอแต่นั่งรถระวังน้องมวยง่ายได้บ่าวทาเอ้ยเอาดีๆได้
เนาะ
<laughs> เอออ่าอ่ะอีหล่าอ่ะนิบไมค์ก่อน
โดย
อืมโอ้โต
โดย
จะได้บ่าวทาเบิ่งน้องมวยเห็นคือแปลกหูแปลกตาแท้ละบัดนี้
คือเปลี่ยนเนาะ
อ
อ๋อหืน้าขาวขึ้นบ่สมุกข้อยว่าหน้าอยากอยากขาวขึ้นหน่อยหนึ่ง
ม ค้างอยากแหลมลง
แต่ว่าคางอยากแดมลง
<laughs>
<laughs> อา
เป็นได้ล่ะไอน่ะไข้แน่อยู่บ่
ก็ยัง ยังไออยู่
ยังอายอยู่
โอ้เสียงเปลี่ยนแฮงเลยบัดนี้
อืมเนาะ
บ่ไปกินน้ำหวานหลายจักอันนี้
ไปบุญก็บ่ได้กินหยังใด กินแต่ลูก
อืม
อืม
ชิ้นแล้วก็ขี่อยู่รถซิ่งก็ย่างเลาะนำแหน่
อืมๆ
อื
อ
มื
ม
แม่รู้แล้วบ่ว่าน้องอั่นเสียงเปลี่ยนนี่ยังบ่ทันรู้บ่
รู้แล้ว
รู้แล้ว
เป็นแต่บ่คืนนี่บ่นี่
เป็นเมื่อคืนนี้บ่อีหล่ะ
เป็นตั้งแต่วันที่ซาว ซาวหก
อ๋
อื
ตื่น
อ
ม
เช้ามาแล้วเว้าบ่ออก สิเอิ้นแม่ก็เอิ้นบ่ได้
อ่า
อ๋อโดย
รู้สึกว่าจักมื้อนะบ่ได้พ้อน้องมวย
หลายมื้ออยู่เดะสมุกเอ้ย
สองสามมื้อบ่สองสามมื้อสามสี่มื้อเนาะ
แม่นๆโดย
อืม
มาบัดนี้แปลกหูแปลกตา
ตกใจข้อยก็ได้
แม่นโอ้ยก็ตกใจเนาะ
น้องมวย จ่อยแฮงเด้ล่ะกินข้าวแซ่บอยู่บ่
ก็กินก็กินบ่หลาย
อืมไอ้เบิ่งน่ะโวบแฮงเลยเดะนี่แล้วไปอันน่ะเออบ่แม่นเนาะกินอันน่ะกินข้าวตรงเวลาอยู่บ่
อื มกินข้าวหลายๆเด้อเนาะ
โดย มื้อเช้านี้ก็ อั่น ตื่นสาย
อื
ก็
ม
แม่ซื้อข้าวผัดแล้วก็เอาข้าวผัดไปกินโรงเรียนเลย
อื
โดย
มเจ้าต้องเบิ่งแยงตัวเองเด้ออีหล่าเอ้ยบัดนี้คิดว่ากินข้าวบ่แซ่บกินข้าวได้ปกติอยู่บ่
โดยปกติ
เบิ่งเฮ้ยล่ะแขนเบิ่งดูหะให้สาวมุกจับเบิ่งดูสาวมุก
อืมแขนจนกิ้วได้บ่ท่าเอ้ยนี่
อ๋อแขนน้อยแท้สาวมุกน่ะ
เบิ่งดูหะ
แน่อ้ายน้อยๆเนาะ
โอ้ <laughs> แขนจนกิ้ว
แขนเป็นอันนั้นอันนี้
<laughs> ตายโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
บ่ได้วินหัววินหางบ่
ก็มาแต่โรงเรียนก็รู้สึกว่าเพลีย
อืมมื้อนี้นะ
เมื่อยว่า
อืม
เซ็ง เซ็งแล้วก็เซ็ง เซ็งแล้วก็เซ็ง แต่เราบ่ได้พักผ่อนเลย
โอ้เพิ่นเสกภาคเรียนหนึ่งบ่อีหล่ะ
โดย
อืม
ภาคเรียนหนึ่งบ่สาวมุก
ภาคเรียนหนึ่ง
อื
ภาคเรียนสองก็ปิดเทอมเพิ่นแล้วบ่ท่าเอ้ย
ม โดยโดย
อืมช่วงนี้ก็เพิ่นเก็บคะแนนก็เลยเคร่งครัดแหน่แม่นบ่
โดย
อ๋อ
เลิกเล่นก็บ่โดน
อืม
อื
อืม
มทางเอื้อยของน้องเมื่อแล้วบ่เอื้อยบ่อีหล่ะ
ก็
น้องกิ๊บ
เป็น เป็นเอื้อย
น้องกิ๊บ
ป้าเอ้ยว่าสิมาหาน้องกิ๊บเลยคิดว่า
โดย
เว้ากับเพิ่นนะว่าอ่ามื้ออื่นเนาะ
แม่นๆ
เพิ่นเมือจักโมงอีหล่ะ
เพิ่นเมือบ่ายโมง
เมื่อบ่ายโมง
เอ้า
เราว่า เอ้า เป็นหยังมันคือบ่เมือมื้ออื่น จักเพิ่นฟ้าวเมือหยังแม่
อืม
แม่เฒ่าโทรนำเบาะหรือใด
โอ้
แม่เฒ่าโทรนำ
อืมน้องหมวยได้มาทันอยู่บ่
อืม
ทั
ทันอยู่
น โดย
โดย
โอ้แสดงว่าตอนแรกนี่บ่ได้ไปเลยบ่อีหล่ะ
โดย บ่ได้ไปเลย มาแต่เช้าว่า
อืมสาวมุกเนาะ
เพลียเลย น้องกิ๊บก็ฟ้าวเมือบ่มีไผไปส่ง
โอ
น้องกิ๊บ้ตะกี้ว่าแม่น้องหมวยเว้าว่ามื้ออื่นสิได้เมือส่งเพิ่นเนาะว่าเมือส่งอยู่ซิโนว่ะ
แม่น แม่น
อันนี้เพิ่นขี่รถลิ้วเมือเลยบ่อีหล่ะ
โดย เพิ่นขี่รถเมือเลย
ซิ่งเมือสายเดียวเลยป๊า
เนาะ
โต
พอถ้าว่าสิเข้ามาหาเพิ่นเดะอันนี้น่ะ
อืม
มาคุถ่ายคู่กับน้องหมวยว่าเนาะว่าคือกันอยู่บ่เนาะเอื้อยกับน้อง
เอื้อยกับน้องว่าติ อืม
มาโลดบ่พ้อเพิ่นซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
พอแต่น้องมวยสายเดียวคือเก่า
พ้อแต่น้องหมวยแม่น
<laughs> แม่ก็ยังบ่ทันมาเด้อแม่ยังติดเวียกอยู่ดินใหม่พู้
โดย
อืม
แม่เจ้าก็ยังอยู่ดินใหม่อยู่เนาะยังบ่ทันมา
อืม
น้องกิ๊บเมือเลยเนาะโอ้หรือว่าเพิ่นมีเวียกบ่เนาะ
โดย เพิ่นอาจสิมีเวียกแล้วเพิ่นจั่งเมือ
โดเพราะว่ามื้อเช้านี้ว่าเราเข้ามาว่าแม่น้องหมวยว่าให้เพิ่นมื้ออื่นเช้าจั่งเมือบ่เนาะ
แม่น
น้องหมวยบ่ได้บอกเพิ่นบ่ซะ
ก็ นั้นน้องหมวยไปโรงเรียนบ่
อืม
เพิ่นเมือก่อนบ่ตอนที่เจ้าทันได้มา
ยัง
อืม
ตอนเที่ยง
น้องหมวยมาแล้วแล้วจั่งเพิ่นจั่งค่อยเมือเนาะ
โดย โดย
เพิ่นบอกแต่น้องหมวยบอก
มาแล้วก็กินข้าว
เออ
กินข้าวแล้วเพิ่นก็ขึ้นไปชาร์จแบตลงมาแล้วก็เมือเลย
โอ
อื้ มบอกน้องว่าเมือก่อนเด้อสิ
ผุบพับ
อ๋อ
เบิ่งแยงตัวเองแหน่เด้อ
เลย
เบิ่งเรือนชานแหน่เด้อ เพิ่นก็บอกนี้ เพิ่นก็เมือก่อน
อืม
มื้อหน้ามื้อในก็สิลงมาเล่นนำใหม่
อื
อ
มื
ม โดย
ฟังเพิ่นเว้าสิคือซึ้งแท้ข้อย <laughs> เบิ่งเบิ่งตัวเองแหน่เด้อว่าซั่นดูแลเรือนชานแหน่เด้อว่าซั่นเนาะดูแลตัวเองว่าซั่นเนาะ
แม่นๆ โอ้ซึ้งเลยเนาะ โอ้ยเนาะ โดย ได้โทรหาเพิ่นแล้วบ่อีหล่ะ เมือแต่โดนบ่
บ่ายโมงว่าซั่น
เมือแต่บ่ายโมงเดี๋ยวนี้ก็สามโมงน่าจะฮอดแล้วมั้งเนาะสามโมง
โดย ฮอดแล้วปานนี้
อืม
โดย น้องมีอยู่บ่อันว่าเฟซเพิ่นน่ะ
มี
เอามาโทรเพิ่นอยู่ให้อีหล่ะ
แต่ว่า
เอาแล้วก็เนาะว่าเพิ่น
เน็ตน้องเบิด
อุยตาย
เน็ตเบิด โอ้ยเนาะ
<laughs>
เน็ตเบิดตั้งแต่มื้อเช้านี้พู้น
โอ้
เออ
โดย คิดว่า
เติมเป็นมื้อบ่อีหล่ะ
น้องก็บ่ได้สู่เล่นโทรศัพท์
อืม อ
โดยบ่ใช่น้องหมวยโทรหาเนาะว่าเพิ่นฮอดไสแล้ว
ืม อือๆ อืม
เพราะว่าไปนำรถนำรางก็ย้านแหน่เนาะ หนึ่งมาน้องเพิ่นก็เมือผู้เดียว
แม่น แม่น
เพราะว่าบ้าน
หรือว่าเชื่อมาบ่ว่าท่า
ไกลเติบเดะเนาะสาวมุก
หรือเชื่อมาบ่
เชื่อมได้บ่อีหล่ะ
ก็ลองเชื่อมลองเบิ่งแห
เออๆเพราะว่า
โดย
เอากัน
เป็นห่วงเพิ่นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อือได้แล้ว
ได้แต่โทรเบิ่งอยู่บัดนี้เนาะ
อืม
มาฮอดไสแล้วฮอดเรือนฮอดซานก็ไคแหน่แหล้วเนาะ
แม่นเพราะว่าไกลซ้ำเพิ่นก็อันน่ะ
แม่นๆบัดนี้ต้องมีป่าอีกเนาะอีหล่ะ
โดย มีป่าทางเข้าไปแม่นต้องกายทางผีป่าช้าอีก
มีป่าพร้อมเนาะ พูนขายทั้งผีประสาทไปอีก
อืม
โดย
เบิ่งก่อนเพิ่นสิรับบ่
อืม โดยๆเปิดกล้องเลยอีหล่ะเด้อ
จั่งบ่ทันฮอดซ้ำจักบ่ท่า
โดย
ฮัลโหล ฮอดเรือนแล้วบ่
เปิดเสียงอยู่อีหล่ะ
ยัง
อา
เอ้า
เบิ่งๆๆเบิ่งอยู่หะ
อยู่ไส
<laughs> กันฮอดเฮือนแต่โดน
ฮอดเรือนแต่โดนแล้วว่าซั้น
เอ้าขี้ตั๋วกันบ่นั่น
อ๋อเรียนแต่โดน เอานั่นอยู่อีหล่ะ มาปิดกล้องมา มา อั่นสบายดีอยู่เบิ่งอยู่หั้นเนาะ
ว่าอีหลี
สบายดีเพิ่นแหน่เด้
<laughs>
อาสำบายดีน้อง
อ
อา โดย
มาพี่มาทางนี้เด้อบัดนี้
ทางบ่าวถารถว่าสิเนาะสาวมุก
โอ้ <laughs> สบายดีอีหล่ะ
โดยเบิ่งเบิ่ง
เอ
อ๋อ
อ ฮอดบ้านแล้วบ่
ฮอดแต่โดนแล้ว
อ
ป๊าซุเอื้อยืเลยอุตส่าห์เนี่ยมันมาหาน้องกิ๊ฟก่อนว่าซั่น
ม โดย
โอ้หลอกลวงเด้นี่ <laughs>
คิดว่าน้องสิเมือมื้ออื่นเนาะ
แม่น
อ๋อ ซิ่งอีหลีเด้นี่สาวมุกเด้นี่
สายซิ่ง <laughs> ซิ่งรถเมื่อคืนนี้ยังบ่พอยังซิ่งตัวจริงอยู่เลย
เนาะ ป๊าดโธ่เนาะ
อืม
ฮอดแต่โดนเพิ่นว่า
ป๊าแสดงว่าเพิ่นขับรถไวเติบนี่เนาะ
แม่น
อืม
ขับรถสี่อันเร่งสี่สิบเดียวเอง
อ
อืมื
มโดยโดย
จะฮู้ว่าสี่สิบเพิ่นน่ะข้อยเหยียบว่าหกสิบเจ็ดสิบเพิ่น
ผู้ว่าตีนดังบ่ทันตีนหน้าเนาะ
<laughs>
โดย
เออเอาฮอดบ้านก็ดีแล้วอีหล่าเอ้ยเนาะก็เป็นห่วงเพราะว่าอั่นเห็นว่าสิกลับมื้ออื่นพอทีนี้ก็เลยว่าเอากลับมื้อนี้แล้วเป็นแนวใดสายเดี่ยวซ้ำว่าซั่น
โดย
<laughs> คือสิปลอดภัยล่ะเนาะ
คิดฮอดแม่เฒ่า
เออ
นอนแม่เฒ่า
โอ้คิดฮอดแม่เฒ่า
โดยคิดฮอดแม่เฒ่า อืม
โอ้ ยคิดฮอดแม่เฒ่าว่าซั่น
โดย
อื ม
มื้อฮอดเรือนฮอดซานก็เออไคแน่เนาะสาวมุกเนาะเพราะว่าทางเราก็เป็นห่วงเนาะ
เอา โดย โดยอ้าวดีแล้วอีหล่าเอ้ยปลอดภัยกันเนาะ
โดย มื้อหน้ามื้อในจั่งมาดินใหม่เด้ออีหล่าเด้อเนาะ
เออ
<laughs> โดย
<laughs> โดยอ่ะบาดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าเพิ่นตลอดฮอดพัง
อืมโดยๆอ้าว แม่น
ปลอดภัยเนาะเพราะว่า
เค
ภัยเป็นที่เรียบร้อย
วางก่อนเด้อ บาย
โดยๆ
จากอันบ้านเพิ่นมาพี่นี่ขอยามีอยู่สิบแสนเจ็ดสิบกว่ากิโล
แม่นๆ
เนาะ จากบ้านเฮานี่ก็ตีคร่าวๆแล้วก็ยังสี่สิบแล้วลงมาพี่เนาะ
โดย
บัดนี้จากบ้านเฮานั่นลงไปพุ่นน่ะค่อยอยู่พุ่น
ห้าสิบสาวมุกเอ้ย
อยู่พุ่นน่ะไกลกว่าอยู่พี่อีกเนาะ
โดยหรือว่าเพิ่นเคยอยู่บ่เคยอยู่แหละบ่ซั้นสาวมุกบ่ชินเนาะเนาะคือน้องหมวยเมือพู้นบัดอยากมาพี้
อืม
โดย
มันกลับกันสมมุติแบบ
อืม
เพราะว่าน้องเพิ่นก็เคยอยู่พู้นเนาะ
สถานที่บ่คือกัน
โดยแบบ
โดย
เราชินเคยอยู่ทางนี้เราก็เคยอยู่นี่เราก็ต้องอยากอยู่นี่หั้นนะเราเมืออยู่พู้นก็มันเป็นจะว่าวอยู่เนาะ
แม่น โดย
คิดฮอดว่าซั้นซะ
โดย
น้องหมวยเมือนี่คือสิอยากมาเด้อีหล่าเนาะคิดฮอดจ้อยๆเนาะ
นอนบ่หลับ
อื
นอนบ่หลับ
นอนบ่หลับ
ม
น้องกิ๊บมาพี่นอนบ่หลับบ่เพิ่นนอนหลับอยู่บ่
<laughs>
เมื่อคืนนี้เพิ่นเล่นบุญ เพิ่นลงมาเล่นบุญก็อาจสินอนหลับแหน่
โอ้ อ
โดยื
ม
บ่ท่าลืมถามน้องไปบุญกับไผเมื่อคืนนี่น่ะ
กับน้องตุ๊กตาคือเก่า
กับน้องตุ๊กตา
อ
โดย
อืมคือว่าแม่ว่าน้องหมวยไปกับหมู่
ืม
<laughs>
โดย ตุ๊กตาแล้วก็หมู่อีกสองคนแม่หญิง
อืมแม่น้องหมวยน่ะไปกับผู้น้องกิ๊กบ่นี่ล่ะ
น้องกิ๊บ
น้องกิ๊กโดยที่เพิ่นมาเนาะ
คืนนี้ก็เห็นเพิ่น
อืมโดยน้องเพิ่นก็มาดิดบุญเนาะหรือว่ามาเยี่ยมยามน้องหมวยหรือว่าเพิ่นก็เป็นเอื้อยบ่อีหล่ะ
แม่น
โดย เป็นเอื้อย
เป็นเอื้อยเป็นคือเพิ่นนี่เป็นลูกลูกป้าบ่คุณแนวใด
โดยลูกป้า
ลูกป้าอืมโดยโดยคือสิรุ่นเดียวกันกับน้องหมวยเนาะแม่นบ่อีหล่ะ
ก็ รุ่นเดียวกัน
อืม
แต่เพิ่นสูงกว่าหน่อยหนึ่ง
โดยโดย
อืม
สูงกว่าหน่อยหนึ่งเพิ่นก็เนาะ
โดย
น้องเพิ่นก็เรียนอยู่มมสอง
โดย ม. สองคือกัน
สองคือกัน
โดยอืมเพิ่นก็ดิวเมือเลยเนาะทางเราคิดว่ามื้อเช้าเนาะ
สายเดียว อืม
อาเพิ่นก็ใจดีเดะสมุกหรือว่ามีเวียกมีงานบ่เนาะหรือว่าคิดฮอดแม่เฒ่าบ่
แม่เฒ่า
เพิ่นติดแม่เฒ่าบ่อีหล่ะ
โดย
อืมโดยๆบ่จั่งหั้นแหล้วซะแม่เฒ่านี่อายุประมาณเท่าใดอีหล่ะ
อื ม
อันนี้น้องก็บ่รู้ แต่เพิ่นก็
แต่ก็เฒ่าเติบแล้วบ่
เฒ่าเติบ แต่เพิ่นก็ยังแข็งแรง
อืม
ลุกย่างไปได้คือเก่า
โดยๆแม่เฒ่าก็คือแม่เฒ่าของน้องหมวยนี่แหละเนาะ
โดย
แม่น คือก็คิดฮอดแม่เฒ่าว่าซั่นซะ
แม่น
เพิ่นก็เคยอยู่นำแม่เฒ่าแต่น้อยบ่อีหล่ะ
โดย เพราะว่าเพิ่นอยู่บ้านก็ เพิ่นมีแต่อยู่นำแม่เฒ่า ช่วยเฮ็ดเวียกแม่เฒ่า
อื
อ้ายก็เพิ่นก็ไปไทยแล้ว
ม โดยโดยหรือว่าน้องเพิ่นก็เนาะเป็นคนขยันช่วยแม่เฒ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
แม่น
หรือว่าเพิ่นอาจจะคิดโอ้ยว่ามีย้านบ่มีไผเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยแม่เฒ่าเนาะนึ่งข้าวนึ่งน้ำ
โดย
แม่น
เพิ่นก็เลยฟ้าวเมือ
แม่เพิ่นก็อยู่นำกันบ่ล่ะ
เพิ่น แม่เพิ่นอยู่ไทย
โอ้เพิ่นอยู่ไทย
เพิ่นมีน้องอีกคนหนึ่ง
โอ
อื้ มอืมเพิ่นมีน้องอีกคนหนึ่ง
ตอนนี้หาอยู่มีแต่น้องกิ๊ฟแม่เฒ่าแล้วก็น้องคนหนึ่ง
โดย แล้วก็แล้วก็พ่อเฒ่า
สามคนบ่ พ่อเฒ่าสี่โอ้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 
โอ้ย
สี่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอาบ่คิดว่าเพิ่นสิสายจวดขนาดนี้เนาะ
โดยโอ้อืมทางอ้ายเพิ่นไปหยังเด้สำบายดีเด้อโดย
อีหล่าไปดินบุญคืนนี้เป็นไดเมื่อคืนนี้
ก็ม่วน
แม่ว่าป๊าน้องหมวยซิ่งรถซิ่งว่ะรถตำกันแฮงม่วนว่าซั่น
อืม
บ่แม่นรถเพิ่นเพแล้วบ่
โดยมัน มันตำกัน
เออ
อื ม
แต่มี
ขึ้นเทื่อเท่าไหร่อีหล่ะ
คันหนึ่งแม่นสามสิบพัน เอ๊ยเอ๊ยบ่แม่น
สามสามสิบพัน
คันหนึ่งสามสิบพัน ขึ้นได้สองคน
อ
อืมสองคน
ื ม
แต่บัดนี้จักชั่วโมงกี่
สองเพลง
สองเพลง
อืม
โดย
ประมาณหกเจ็ดเนาะสมมุติหก
คันคือเอื้อยกับบ่าวทาไปขึ้นนี่เพิ่นสิให้ขึ้นอยู่บ่เนาะ
ให้ขึ้น
คนใหญ่ก็ขึ้นได้คือกันบ่อีหล่ะ
ให้ขึ้นบ่
ขึ้น
อ๋อ
โอ้อย่ามาอุ้มลุ่ม <laughs> อย่าอย่าเพิ่นบ่ฮับ
โดย คนใหญ่เพิ่นน่ะเพิ่นก็ให้ขึ้นได้เบิด
โดยขึ้นได้เบิด
เออ
อืมโดยคือว่าเที่ยวไปขึ้นแต่รถซิ่งว่ะ
เที่ยวไปเบิ่งนำ ขึ้นนำ เพราะว่า
โดยขึ้นจักเทื่อรถซิ่ง
ก็สามสี่
อา
เทื่อที่หนึ่งแม่นน้องจ่ายเอง และเทื่อที่สองหมู่ก็จ่าย
อืม
อ๋อเปลี่ยนกันจ่ายอืมโดยสมมุติคือเปลี่ยนกันจ่ายเนาะ
แม่ว่า น้องหมวยเห็นแม่แทบปบว่ะเอ้าปบหยัง
โดยแม่นบ่อีหล่ะ
โดย ปบเพิ่น
คือปบ
เอ้า ลิ้นบุญเลย เพิ่นอันนั้น เพิ่นสิชวนมาเด้
โอ
น้องบัดยังอยากเบิ่งซิ่งต่ออยู่
้ โอ้ยังอยากดิ้นต่อ
อา โดย
แม่
ย้านแม่ชวนมา
โดย
โอ้
ก็เลย
มัน
ปบเพิ่น
มื้อสุดท้ายแล้วเนาะมันสิบ่ได้เฮ็ดบุญศีลแล้วน้องก็
อืม อ
อืม
อยากืเบิ่ง
ม แม่ก็หาว่าซั่นพอเห็นแล้วแวบเดียวเท่านั้น
โดย
ไปบ่เห็นจ้อย
บ่เห็นแล้วเราอะ
จักไปทางใด
อื
น้องหมวยก็ปบฮอดแม่ว่าซั่นอืมแล้วอีหล่ามาจักโมงซะเมื่อคืนนี่
ม
ก็บ่ดึกติ ประมาณเก้าโมง สิบโมง เอ๊ย สิบโมง
อืม
อื ม
สิบโมง
สิบโมง มานอนอยู่นี่บ่อีหล่ะ
โดย
ทางน้องกิ๊กเพิ่นก็นอนนี่บ่
นอนนี่แหย่กันเลย
อื
อืมสามคนเนาะ
ม สามคนนอนนำกันเลย
โดยโดยนอนนำกันสามคน
บ่แม่นเสียงบ่ออกบ่แม่นหากะมาแต่ดินบุญคืนนี้จักนี่ล่ะอย่าว่าฮ้องแรงเด้ขึ้นรถซิ่ง
กิน หยังหลายจักบ่อีหล่ะกินพวกน้ำบอกน้ำปั่นยังบ่ได้กินบ่
บ่ได้กินเลยน้ำเย็น
อื
แม่น
ม
อืม
ขึ้นรถซิ่งนะมันตำกันมันตกใจ
อืมน้องกิ๊บว่าอันคอจนอันนั้นบ่จนสิหลุดโบ๊ะ
โดย นี่
<laughs> เวลาตำกันว่าซั่นเนาะ
ตามกันตึ้มๆน้องกิ๊กอะเนาะ
เออคอจนคัดว่าซั่นแม่น้องมวยว่าคิดว่าเป็นหยังว่าตื่นขึ้นมาแล้วจนว่าปวดเบิดกะตนกะโตว่ะ
อืม แม่น้องมวยก็ขี่บ่
โดยเพิ่นขึ้นนำกัน
ได้บ่ขี่
อืม
ขึ้นนำกันกับน้องกิ๊ก
แท้ลืมว่าอันน้อง
โดย
อืมโดย
กิ๊บพาเพิ่นไปซิ่งเด้เมื่อคืน <laughs> รถซิ่งตำกัน
เออ
<laughs> เป็นห่วงรถนะแม่นเพเบิดแล้วบ่ว่าน้องมวยนี่ว่า
เพราะว่าขึ้นได้สองคนเนาะ
เออ โดยมื้อหน้าก่อนเดี๋ยวเอื้อยสิให้อ้ายเจ้าพาเอื้อยไปซิ่ง
สาวมุกเจ้าขึ้นบ่ได้ดอกเจ้านะ
เออ เอ้าบัดข้อยคลอดลูกพู้นแหละมีแต่จ๊ะจึ้งๆเด้อบ่ขึ้นอันนี้
โดยเพราะว่า แม่ <chuckles> โดยเพราะว่ามันสิอันตรายเนาะอีหล่ะเนาะมันตำกันต่ำๆเนาะ
<laughs> อืม แม่น มันสะเทือน
โดยมันมันเจ็บ ถ้าเราเอาเอาหัวนั่นอิงหม้องทางหลังนะเวลาเขาเจ้ามาตำน่ะ หัวมันสิแบบว่า อั่นกระเด็น
ไปตำ อ
อื
ื
ม
ม
เราขับไวก็ได้บ่อีหล่ะคือมันเป็นใด
อันตรายอยู่
แบบว่า
บ่ท่าครับ
บางคันมันก็ไว เลขหนึ่ง
อืม
แล้วก็สิบห้า แล้วก็ซาว แล้วก็สิบสี่แม่นไว
อ
อืม
กายหั้นก็แม่นอืยากอยากช้า
ม โอ้ มีเบรกมีหยังข้างในบ่
อืม
มี
โอ้ว่าคือจั่งเว้าก็บ่ได้เคยขี่จักเทื่อเด้อว่าทาย
แม่น
ข้อยคิดว่าเพิ่นมีแต่ให้เด็กน้อยขี่ผู้เฒ่าก็ขี่คือกันหั้นเนาะ <laughs> อื้
เนาะ <chuckles> โอ
ม
เนาะถือว่าติดใจน้องหมวย <chuckles> ติดรถซิ่ง <chuckles>
แม่น
โดยมันมีเพลง
อืม
เพิ่นให้สองเพลงว่าติฮอดบ่ประมาณหก หกนาที
ก็คนหลายก็บ่โดน
บ่หลุดมื้อละ
บ่โดน
แป๊บเดียว
โดยแป๊บเดียวหนึ่ง
อืม
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็เนาะพาเอาลูกค้าเนาะ
โดย
คนคือสิหลายเนาะมื้อนี้เนาะ
คนนี่หลายบ่อีหล่ะ
หลาย
อาโตะ
อ๋อแหย่กันเลยเดะเนาะ
แย่
อา
ขับรถซิ่งจนบ่รู้ว่าสิไปทางใด
โดยๆ
ไปทางใดก็มีแต่ตำ
อืม
อืม
อ้าวดีแล้วบัดนี้เนาะ
ของกินของหยังนี่โอ้เนาะคนขายของอยู่ของกินเต็มเพียบเลยเนาะ
แม่น
ถือว่าหลายบัดนี้เรียกว่ามิดแล้วบัดนี้
โดยวิแล้ว
ปีหน้าปีในพู้นแหละบัดนี้
อืม
คือแถวนี้บุญคือสิเบิดเนาะอีหล่ะบ่มีบ่บัดนี้
บ่มี
อืม
อืมคือสิแล้วแล้วเจ้าซะบัดนี้ <chuckles>
<laughs>
มีแต่พู้นนะบุญบ้านบ่อท่าพู้เมือดินบ่เดือนหกพู้นใด
บุญ บุญหยังเนาะท่า
บุญ
บั้งไฟ
บั้งไฟ
ว้าว
บุญ
เมื่อบ่
บุญบั้งไฟ
เมือบ่
เมือ
นี่
โดยยังโดนเด้เนาะสาวมุก
<laughs> เดี๋ยวสิว่าบุญเดือนสามก็เมือบุญกองข้าวใหญ่
เออบุญเดือนสามใกล้สิฮอดแล้วนี่เมื่อก็เมื่อแล้วก็เนาะสาวมุก
อืม แม่น
บ่ท่าสิฆ่าอั่นอิหยังให้กินเนาะ
ค่ะ อ๋อ
ฆ่าเป็ดให้กิน
โอ้ <laughs> น้องหมอฟังฟังว่าขาเป็นบ่อยากเมือเด้อบ่อยากล้มชีวิตว่า
อืม
อืม
ซั่น
ให้คำเจ้าสิเมื่อดีนะจับไก่เมื่อมีบ่ไก่
บ่มี
<laughs>
โดยหยอก
เออน้องหมวยบ่ไหวแล้วน้องหมวยว่าเนาะเมื่อหายังพอแถมยังจับไก่เมืออีกว่าซั่น
หยอกกันเนาะโดยโดย หยอกน้องมวยให้น้องมวยเพิ่นซื่นกีตานอน
อืม โดยแม่นบ่ให้เพิ่นซีเรียสเนาะ
ให้เพิ่นเมื่อยแม่นเพิ่นเมื่อยเกี่ยวบุญเมื่อคืน
คือสิเมื่อยแรงแท้บ่อีหล่ะ
โดยเซ็งแล้วก็อาจารย์ก็ฟ้าวแหน่เพราะว่าต้องเก็บส่งอาจารย์ครู
อื
อื
ประจำห้อง
ม
มโดยหัวใจบ่ได้เต้นตึบๆๆบ่
เต้น
เต้น
อืม
มือก็สั่น
อื
ว่าเราเราแบบเราใช้สมองเดะ
ม
เรา
อืม
อืม
ต้องคิด
อืม
มีคณิตศาสตร์ ธรรมศาสตร์ พละศึกษา
อืม
โอ
ป้ระวัติศาสตร์
อืม
สี่ชั่วโมง
สี่วิชาว้าโธ่
โดย สาวมุกเอ้ย
ข้อยบ่อยากคิดบ่ท่า
บ่ได้อันเฮาอีหล่ะบ่ได้หากายนำหมู่บ่
บ่ท่า
ก็
ข้อยคิดย้อนข้อยอั่น
เราเคยเรียนมาแล้วเราก็
อืมโดย
เราคิดพ้อเราคิดออก
โดย
โอ้อย่าว่าคิดสูตรบ่ท่านะเวลาเราเช็งนี่เราสิแนมเบิ่งอาจารย์น่ะคอเรายืดพุ่นยืดพี้เด้อบ่ท่า
ได้
หากายนำหมู่บ่สาวมุก
<laughs> บ่ท่านี่บ่อยากว่า
ถามหมู่แล้วล่ะบ่
<laughs> บ่ท่า
เอามากายอยู่
หมู่บ่ให้ใกล้ก็ร้ายแล้วบ่ท่า
โอ้ โอ้ยเว้าไปเจ้าก็เว้า
เบิ่งเด้อจื้อไว้ว่า
เว้าใส่ข้อยเนาะโดยแต่เฮียนเอาสูตรอ้ายอีหล่า
บ่บางตัวเราบ่เป็นก็หมู่ก็บอก
อื
โดยก็ถาม
ม
เพราะว่า
กันนั่นแหละเนาะ
บ่ท่านี่เจ้าของบ่เป็นหมู่บ่บอกอยากร้ายหมู่อีกเด้อบ่ท่า
โอ้ย
แม่นบ่บ่ท่า
จักแล้วข้อยก็เนาะ
เออบ่แม่นบ่ซะ
จักโต
เออว่าอย่าเว้ากับบากก็บ่แล้วเนาะ <laughs> เออแล้วก็มีแต่ว่าตอนค่ำตอนคืนก็
บ่แม่นดอกโดยโดยเนาะอืม ก็บิดวางไปแล้วบัดนี้เนาะ
อ่าอ่านพยายามอ่านบทร่ำบทเรียนเนาะ
โอ
โดย
้
อืม
ค้นคว้าบทเรียน
อื
แม่นเพราะว่าสิได้อ่า
ม โอ้ย
อยู่นำสาวมุกดา
อืม เด้บัดนี้บ่เซาคิดฮอดบ่บัดนี้
อ๋อ
ยัง
แม่แม่ถามซะดอก
โอ
อื
้
มโดย
ตัวอย่าไปไสเด้อแล้วบอกนะ
นี่
<laughs> นี่เพิ่นก็เป็นห่วงเด้อเป็นห่วงน้องเนาะ
<laughs>
อยู่
อืม
โอ้ย
เรือนนี่แหละ
อืม
บ่ได้ไปไสดอก
เขากลัวบักบีมไปอยู่หันบ่
เพิ่นอยู่เรือน
อ๋อยันว่ามันมาลิ้นนำโต
ก็ยังเป็นห่วง น้องหมวยอยู่เนาะ
บ่
อือฮึ
อือ
ไปใช้เด้อเพิ่นบอกอา
อืม
โดย
แม่โทรมาบอกอย่าไปไสเด้อ
อา โอ้
อ๋อ
<laughs>
แม่โทรมาบอกอีกโอ้ย
เป็นห่วง อืม
บอกว่าอย่าไปไสสิบ่อีหล่ะ
อืม
โดย
อาสาบ่ท่าเราสิไปไสซะบัดนี้
เอาสิได้กลับเด้อสมุกบัดนี้เนาะเดี๋ยวนี้ก็ถือว่า
<laughs> น้อง บ่ให้น้องหมวยไปไสแล้วเราสิไปแล้วบัดนี้
โดยนอนพักผ่อนเด้ออีหล่ะพักผ่อนแล้วก็อ่านบทเรียน
โดย มื้อแลง
โดย
โดยโดย
นี่แม่น มื้ออื่นก็เสังอีก
สึกหนักได้อน้องหมวยช่วงนี้เนาะอีหล่าเนาะต้องอ่าพยายามกินข้าวกินน้ำปกติเด้อแล้วก็บ่ต้องคิดหลาย
อืมโดยโดย อืม
โดย
อืมแล้วก็ระมัดอ่าบ่แม่นระมัดอะนะพยายามรักษาสุขภาพตัวเองเนาะอย่านอนดึกเด้อช่วงนี้
โดย หรือว่าน้องมวยนี่ก็จ่อยแรงแล้วเนาะ
แม่นข้าวน้ำกินอันกินแซ่บอยู่บ่อีหล่ะ
โดย
ก็แซ่บ
เออ
อื มโดยโดย
แล้วเป็นไอได้ไข้แน่แล้วบ่เป็นไอนะ
ก็มันแบบคิดอยากไอมันก็ไอออกมา
อืมโดยโดยมันคิดอยากอายมันก็อายมาแล้วติอีหล่ะ
อืมอือๆ
กินยังกินอยู่บ่ยาน่ะ
ก็ยังกินคือเก่า
อ๋อโดยโดย
อืม
ก็ยังกินอยู่เนาะยาก็เนาะ
อาสาก็มีแต่ว่าให้ดีให้เซาไวๆเด้ออีหล่าเด้อเบิ่งแยงสุขภาพตัวเองเนาะ
โดย มามื้อหน้าให้เซาเด้อมามื้อหน้าเนาะ
โดย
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 อย่าลืมนะอันที่นัดกับบ่าวทาตะกี้น่ะ
ถ้าให้เจ้าเซาอยู่เดะเดี๋ยวนี้น่ะ
อื
อ๋อ
เจ้าเซามื้อใดจั่งสิได้จัดเนาะหรือว่าเรามีนัดกับน้องหมวยเพิ่นอยู่แต่ก็ถ้าให้น้องเพิ่นเซาก่อน
ม แม่น แต่ว่าย้านบ่าวทาจึงไข่แตก
เนาะ <laughs> โดยโดย
โดยเอาโอเคสาทางเอื้อยก็สิได้เดินทางกลับป่าเด้ออีหล่าเด้อมีแต่
โดย
โด
มื้อหน้าฟ้าใหม่สิเข้ามาเยี่ยมมาหาใหม่เด้ออาสบายดีอีหล่า
ย โด
โดยสำบายดีอีหล่ะ
ยสบายด
โดยีไปพักผ่อนเนาะอ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะทางเราก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี